สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ้าทักทายสบายดีเด้อ ได้เวลาปั่นเขาแล้วพี่น้องจ้ารถปั่นเขามาแล้วเด้อ นี่เตรียมกระสอบ กระสอบพร้อมรถปั่นพร้อมพี่น้องค่ะรุ่นน้ำกันว่าได้หน้าไฮเดียวดาวจะได้เขาจากสอบ นี่ พอดีเขาจะมาปั่นอยู่นะ นี่ใกล้ๆนี่ก็เลยเอิ้นเขาจะมาปั่นให้เลย
ได้แต่มันติดง่า
ข้างหายาง
โอ้มันมาพอดีติด
<laughs>
เดินหนาน้อยหนึ่งบ่
หักเดินหนาอยู่ด้วยเลยเฮ้ย
น้อยหนึ่งเฮ้ย
มันตีนแต่ง่าน้อยมันตัวมันติด
ชิ้นงานน้อยหนึ่งออก
เดินหนาหน่อยนึงพอดี แม่นอยู่จักบาทต้องบ่ทันได้ปลดเขา
บรรยากาศ แบบแจ่มใสขนาดเลยเหมือนนี่ งัวเฮาก็จำสิกินหญ้าบัดนี้
แห้งเลยได้
เฮ็ดหยังแล
ประมาณได้
เพิ่นหยอกน้องงั้นน้องเฮ็ดหยังเอื้อยก็ได้บัดนี้ <laughs> มื้อนี้พี่น้อง ลูกหลานมาแต่ไสสบายแท้อันนี้นะ
มันย่อยหลายสลึงกว่านั้น
โอ้ย
เออคักอะไรเฮาไปเบิ่ง
เออ
แหน่ยางเจ้าคักอะไร มันเป็นน้ำมันอยู่มันกำลังต้น
ปั่นเพื่องข้าวนี้ไว้ให้งัว
มันมีต้นหนึ่งนะแค่เมื่อนน่ะต้นใหญ่เนี่ยต่ำๆก็
ข้างสวนยาง
เขากี่ ออกออกเหิง เออเขานี่ต้นระดับ เขากีดเบิ่งแหละปีกายยังรอดเนี่ย ก็มีอยู่แต่มันก็ยังบ่ได้แห้งเกินต้นในนาของงามมาทำนี่น้ำปัก
นี่กูชนะเว้ยกูชนะ
โอ้ยจับแดงมันดึงออกหมดเออยำคุณ มันมีแล้วบักถึงในนาของงาม ยางพารา
น่ะทางหลัง เขาเจ้า เต็มรถ
ลาย เขาทอดเล่นปืนอยู่แป๊บเดียวเขาจะส่งไปเนาะ แต่เดี๋ยวนี้จะจม
ว่าแล้วคนเขาดอคนใส่โบราณเนาะ แล้วก็มาใส่แต่เขางาน
คนไปเขาเมื่อบ้านนี่ จะได้ไปแล้วพวกกู
ชารุ่นพี่น้องถ้าจะได้ข่าวจักสอบสิพอกินอยู่บ่หน้าถุงเดียว <laughs> น้ำบ่ ข้าวเหนียวแล้วเลยพี่น้องจะได้จักสอบไปเบิ่งก่อน อันนี้ข้าวเจ้าจ้า เจ้าข้าวเจ้า ไข่กุ้มกุ้ม ข้าวเหนียว ตัวนี้ข้าวเจ้าสอบแรก ข้างายาง ข้าวเหนียวได้อยู่ ได้อยู่บ่ประมาณสาวปลาย ง่ายเป็นง่ายเลยล้ม เพื่องกระปั่นข่าวป่ายาง มาแล้วเขาก็เฮ็ดหัวอ้อมไว้ให้งัวจกกินพี่น้องเอ้ย สรุปได้เศร้าแปดสอบพี่น้องเอ้ย
ฮอดสามสิบก็บ่ฮอดเนาะใส่ปุ๋ยหน่อย
<laughs>
ที่นาละเอาหญ้ามันได้ใส่ปุ๋ยหลายๆหญ้าหลายช่วงกลางน่ะ
หญ้ากะลายเต็ม อืม มันบ่มีขาว
หญ้ามันก็รับเกิดที่กลาง
ขาวบ่ได้งาม
หญ้าไปหญ้าหลายเขามันบ่งาม
ข้าวเจ้าได้เจ็ดสอบพี่น้องเอ้ยกับจุกหนึ่ง
ใส่ปุ๋ยมันเทิง มันได้หาสิบสอง
กินจะคน เฮาสิพอกินอยู่บ่ติกินแต่เฮากับเด็กๆ ไอรอนก็แล้วขาวหลายๆแล้วนี้บัดนี้ <laughs> ของตากับยายก็กินข้าวอันเจ้าเด้ มีแต่เฮากับเด็กๆ ไอรอนก็แล้วข่าวหลายๆแล้วนี้ตัวบาทนี่
ไล่นี้ไปหาเมีย
<laughs>
เอาเพิ่นยังบ่ทันไปใช่บ่
ยังล่ะชี้ขาวอยู่
ต่อมันสีก็เสื้อเขา
เข้าหานะ
ได้เศร้าแปดพี่น้องเอ้ยสิพอกินอยู่บ่ขาวนะโอ้ ให้บาง ให้บางมาเป็นคนเมียไหนคือเก่า <laughs> ไอรอนสีขาว
ดูพี่น้อง
ตักออก
ตาจิบ่บ่ตักดอก
พอดี
พอดีอยู่จ้ะ
พอดีหมัดเอาวะ
ตักแปดเลย
เอาใช้แหละผมไปเอาเพิร์ดนะ จบฤดูกาลพี่น้องเอ้ยเบิดแล้วบัดนี้บ่ได้เกี่ยวแล้วข้าวปีนี้ ปีหน้าจังว่ากันใหม่เด้อบัดนี้ผู้เด็กๆก็ขึ้นกองเพื่อง
เอามาอันนี้เลย
จักสิมีคลิปหยังแลลงบัดนี้เบิดแล้ว ปิดฤดูกาลพี่น้องจ้าโอเคเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้เราจะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง